โอเคพร้อมไหมคะพร้อมสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ได้เลย
โอเคพร้อมไหมคะพร้อมสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ได้เลย
โอเคพร้อมไหมคะพร้อมสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ได้เลย
โอเคพร้อมไหมคะพร้อมสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อ่ะอิงฟ้าชาติเราจ๋า
วันนี้เปิดตัวซีรีส์ค่ะ
อ่าเอาของซีรีส์ก่อน Girl Love เป็นยังไงคะซีรีส์เรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องแรกเลยค่ะของพวกเราทั้งหมดมีนักแสดงท่านอื่นร่วมด้วยก็จะมีน้องๆใน Top สิบ เอ็ม จี ไอ แล้วก็ Top สิบ Miss Grand Thailand มาร่วมด้วยนะคะ ก็ตั้งใจมากๆอยากจะให้ซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นแบบต้นปีที่สามารถที่จะส่งมอบความสุขให้กับแฟนคลับรวมถึงเอ่อคนดูทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็
โจทย์ที่ได้มาคืออะไรอะ โจทย์ที่เราได้มาจากจาก พี่เขาคืออะไร
อ๋อ ตัวหนูเองก็คือจะตัวละครมันจะมีความแบบ comedy ดราม่าปนอยู่ในนั้นอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าท้าทายความสามารถค่อนข้างที่จะมากเพราะปกติก็จะไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อน ก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ
spoil นิดนึงซีรีส์มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะ
ความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของแบบเพื่อนๆในแก๊งที่แบบว่าชวนกันไปประกวดนางงามอะไรอย่างนี้แล้วก็ มันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนที่เรารู้อยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเออรักกันในกองหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าความสัมพันธ์ที่บอกนี่คือมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เพราะว่าในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว ด้วยเราพยายามจะทำให้มันแบบว่าหนึ่งคนได้สาระความรู้จากการดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่แบบว่าเออเล่นๆไปอะไรเงี้ย
ถ้าเราจะถามซีรีส์นี้ซีเป็นซีรีส์แนวไหนฮะดราม่าโรแมนดราม่าโรแมนติกหรือเป็น comedy
หลากหลายอารมณ์ค่ะ
มีหมด
หลากหลายอารมณ์มีทั้งหัวเราะร้องไห้ไปกับพวกเราแน่นอนค่ะ
หนักใจไหมฮะ
ทำได้
หนักใจไหม
ไม่หนักนะแต่จริงๆจริงๆตอนแรกอะคิดว่ามันยากค่ะ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกว่าแบบว่ามันก็ไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ย แล้วก็พอเริ่มเป็นตัวเองเริ่มสนิทกันมากขึ้นก็รู้สึกสนุกไปกับมันมากกว่า
สิ่งที่ต้องปรับตอนเวิร์กช็อปคืออะไรเรื่องอะไรอะ
หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องความใกล้ชิดมากกว่ามันจะมีบางฉากที่ต้องใกล้ชิดกันมาก ๆ แล้วก็เหมือนเรายังไม่ค่อยได้แบบโดนตัวกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะมีบางฉากที่มันจะต้องแบบดูสนิทกันมากๆ แบบโดนเนื้อโดนตัวอะไรเงี้ย ก็จะมีแรก ๆที่เกรงนิดนึง
คือแบบว่าเวิร์กช็อปให้โดนตัวกันเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เวิร์กช็อปในชีวิตจริงนะ
ชีวิตจริงก็จะมีการเล่นเล่นกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้นนะก็ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะบางทีเหมือนในฉากเนี้ยจะต้องมีแบบ โหพูดได้ไหมเนี่ยต้องมีกอดมีอะไรอย่างงี้ด้วย ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราจะไม่ไม่ค่อยกอดกันเท่าไหร่ไม่ค่อยจับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันพอเล่นเล่นๆไปแล้วแบบเราต้องเข้าใจว่าเอ้ยอันนี้คือบทละครนะ บทซีรีส์นะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเรียกว่าต้องต้องนึกถึงตัวกันมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่ก็กลายเป็นมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่า พอในชีวิตจริงเราก็สามารถเล่นกันได้แบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับของคนอื่นๆด้วยใช่ไหมนักแสดงอื่นๆด้วย
ใช่ใช่
บรรยากาศการทำงานในกองเป็นไงบ้างฮะอิงฟ้า
ก็สนุกนะคะแต่ว่าก็จะมีแบบนิดนึงช่วงปรับตัวเพราะว่ากองค่อนข้างที่จะแบบว่าเริ่มสตาร์ทเช้ามากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่เราทำงานทุกวันช่วงแรกๆมันก็เลยอาจจะมีเหมือนแบบ พอมันเช้ามากก็จะมีเพลียอารมณ์ไม่ได้ตาไม่ได้ตาง่วงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเวลามากกว่า
ส่วนส่วนใหญ่ซีนไหนเป็นปัญหาที่สุดคะ
ถ้าเป็นซีนร้องไห้ตอนเช้าอะไรเงี้ยตอนที่อารมณ์มันยังไม่มาแบบว่าเช้าเช้ามาคือต้องเล่นบทดราม่าเลยก็จะแบบขอโยกไปช่วงบ่ายได้ไหมเพราะมันยังง่วงอยู่อะไรก็จะมีคุยกับผู้กำกับเขาก็จะรู้ไปเรื่อยๆค่ะ
จาก love scene มีปัญหาไหม
เออไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ยังไงมองหน้ากันก่อนเลย
ไม่ค่อยมี
ไม่มี
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่มี หนักหน่วงไหมจริงๆ love scene เรื่อง
จริงๆอ่ะมีปัญหาช่วงซีนที่ทะเลาะกันมากกว่าเพราะว่าเราไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะในชีวิตจริงแต่พอแบบพอ
อ่า
love scene มันเลยแบบ เอาวะมันต้องเล่นแล้วอะไรเงี้ยเพื่อซีรีส์ของเราเราก็เลยแบบโอเคไปได้
อ่า
มันยังไม่
love love scene มันเบอร์เบอร์ไหนฮะแบบระดับไหน
บอสบอกแล้วบนเวทีว่ามีจูบด้วยอะไรเงี้ย
เออ
น้ำมึงมะนาวหน่อยไหมเรียงไงตอนนี้ เสียง
มันยังมีความเขินกันอยู่ไหมอะในฉาก love scene อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างมีบ้างอยู่แล้วเป็นธรรมดาค่ะ
อ่า
คิดว่ามี
หลุดหัวเราะอย่างนี้เหรอ
โอ้ยบ่อยอะ
บ่อย
บ่อยบ่อย
ใครเป็นคนนำคะ
จน
พี่ฟ้ากับหนูดีนี่แหละสองคนอย่างเงี้ยบ่อยเวลาพอเข้าฉากสี่คนด้วยกันแล้วก็แบบ บทกำลังซีเรียสอยู่พอพี่ฟ้าเริ่มมองหน้าหนูดีก็กลายเป็นว่าอ้าวขำเราก็ต้องเริ่มใหม่ละอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้ฮึบให้ฮึบทำสมาธิไว้ก่อน
อย่างแฟนๆเองนอกจากเรื่องบทอื่นแล้วอาจจะคาดหวังเรื่องฉาก love scene ด้วยอยากจะเห็นแบบ moment จิ้นของเราอย่างนี้คือจะได้รอติดตามแบบเต็มที่ไหมคะ
หนูว่าเออเรื่องเนี้ยมันสนุกได้โดยที่แบบ ไม่ต้องไปทางทาง
อืมไม่ต้องไปทางนั้นเกิน
ทางทางเรื่องของแบบ นั้นมากเกินไปอะไรเงี้ยสำหรับเราเรารู้สึกว่าด้วยด้วยวัยต่างๆของน้องๆที่มาเล่นในเรื่องเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่องที่มันรู้สึกว่ามันสนุกมันมีเสียงหัวเราะมันมีรอยยิ้มมากกว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเข้าใจได้ว่ามันก็มันก็มีแต่ว่าจะอยู่ในขอบเขตที่เราดูแล้วโอเคมันยังเหมาะสมอยู่เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในความเป็นนางงามด้วยอะไรเงี้ย
love scene
พี่ณวัฒน์เที่ยวไหมคะ พี่ณวัฒน์เที่ยวไหมมีการเพิ่มบทยังไง
มีมี
มีเพิ่งล่าสุดเลยเพิ่งเพิ่ม
ก็ พอมาดูแล้วเขารู้สึกว่าแบบเออมันอาจจะน่ารักไป
อ่า
อะไรเงี้ยน่ารักเกินไปแล้วก็ก็เขาถามความความประสงค์ของพวกเราด้วยเออถ้าเพิ่มขึ้นมาเราโอเคกันไหมเราก็รู้สึกว่าเราโอเคเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการท้าทายความเป็นแบบนักแสดงของพวกเราด้วยอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
งั้นเราลดความน่ารักลงได้ไหมคะ
เพิ่มขึ้น
เออก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เออ
ได้ผู้กำกับของมือหนึ่งของบอยเลิฟมาช่วยกำกับเป็นมามากำกับเป็นไงบ้างฮะ
น่ารักมาก
ตอนแรกตอนแรกเครียดเพราะว่ากลัวกลัวดุด้วยความที่เราก็มือใหม่ในการแสดงเราก็เคยฟังมาว่าเอ้ยผู้กำกับจะดุนะถ้าเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบแรกๆก็จะเกรงแต่เขาก็ค่อยมาเข้าคุยกับเรามามาเวิร์กช็อปด้วยมาอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอมันเริ่มสนิทกันมันคุยกันง่ายขึ้นจูนกันง่ายขึ้นแบบว่าเขาต้องการอะไรคือเราก็จะรู้เลยแล้วก็สามารถทำให้ได้เลยหน้าฉาก
เป็นยังไงบ้างพอกระแสมันออกมาแล้วมันดีมากๆเลยหลายคนแบบว่ารอติดตามแล้วก็ชื่นชมพวกเรามากๆเป็นยังไงบ้างคะ
รอคอย
ก็รู้สึกดีใจค่ะ มันก็หายเหนื่อยเพราะว่าจริงๆเราถ่ายกันมาเกินครึ่งทางแล้วอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบ มันมีทั้งที่เราอดนอน หรือว่าบางทีอย่างที่บอกแบบถ่ายอินเกินจนไมเกรนขึ้นแบบเพื่อเพื่อที่จะให้ฉากที่มันแบบออกมาสมจริงมากที่สุด แล้วก็อย่างตัวอย่างตัวเราเองเราทำงานทุกวันอย่างเงี้ยบอกว่าพรุ่งนี้ถ่ายตีห้าหรือว่าเลิกแบบเลิกกองดึกทำงานต่อเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือกำลังใจที่ทำให้เราเห็นว่าแบบพลังที่ทำให้เราแบบโอ้พรุ่งนี้จะมีถ่ายซีรีส์โอเคสู้เพื่อที่จะได้แบบมีผลงานดีๆให้พวกเขาได้ติดตามชมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง
อืม
ๆ ค่ะ
แต่อย่างผลงานแบบแนวยูริแบบนี้ในไทยเองอาจจะไม่ได้มีให้เห็นมากนักอาจจะอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่ได้เปิดใจมองตรงนี้บ้างคะ
มันก็หนูว่าเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เห็นถึงเรื่องของความเท่าเทียมของ แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะ มันให้ทั้งข้อคิดให้ทั้งเอ่อความสุข แล้วก็สะท้อนถึงเรื่องของสังคมครอบครัวด้วยต่างๆ
อืม
แล้วก็ความพยายามของคนว่า กว่าคนที่จะประสบความสำเร็จอะมันผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย เราพยายามจะทำให้ซีรีส์ยูริที่เรากำลังทำออกมา มันสามารถที่จะสอนน้องๆ เยาวชนที่มาดูพวกเราได้ เพราะหนูเชื่อว่ายังไงมันก็มีแบบมันก็ยังอยู่ในความเหมาะสมอยู่ดี
บางคนอาจจะแบบไม่อยากจะให้ดูหนังเลยเพราะว่ารู้สึกว่ากลัวจะไปทำตามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จริงๆเราก็อยากจะบอกว่าแบบความรักมันก็มีหลายรูปแบบ ซึ่งปีนี้มันหมายถึงว่าช่วงเขาเรียกว่าปี สองพันยี่สิบสาม แล้วไม่มีใครมาปิดกั้นเรื่องความรักแล้วค่ะ ก็อยากจะฝากให้เป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แบบว่าคือดูแล้ว feel good มากกว่า ไม่ใช่มาแบบมาเอ๊ะเราจะเป็นคนแปลกพวกไหมถ้าเราชอบแบบเพศเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะถ้าในเรื่องเนี่ยเหมือนตัวเราเองเนี่ยตัวเชอรีจะมีแฟนผู้ชายแล้วก็กลัวที่จะคบผู้หญิงกลายเป็นว่าเรื่องก็จะค่อยๆเล่าไปว่าทำไมถึงเปิดใจทำไมถึงเราแบบยอมที่จะแบบว่าเออชอบเขาได้อะไรเงี้ยก็อยากจะให้ติดตามตรงนี้ด้วยค่ะ
ปีนี้จะได้ดูกันไหมฮะ
อะไรนะคะ
ดูทันปีนี้ไหม
ปีทันปีนี้ไหม
อ๋อทันค่ะ อีพีแรกอีพี
สิ้นสิ้นเดือนนี้ค่ะ
แรกก็วันที่ ยี่สิบแปด นี้ค่ะ
อาจจะเริ่มฉายแล้วอ่ะดูได้ค่ะติดตามดูได้ทางไหนฮะ
ทางช่องแกลนทีวีค่ะ แล้วก็จะมีฉายทางโรงภาพยนตร์ด้วยอย่างที่แจ้งไป ด้านด้านด้านบนเวที
มันเป็นซีรีส์กี่ตอนนะครับ
สิบตอนค่ะ
สิบตอน อ่ะเข้าอีกเรื่องหนึ่งเลยคอนเสิร์ต
อ่า เตรียมมีคอนเสิร์ตค่ะฉลอง
เออ
อ่าค่ะก็อย่างที่ทราบกันค่ะก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะวันนี้ก็คือ พยายามทำเต็มที่เพราะว่าเสียงเราก็ไม่ค่อยจะมีแต่ก็ด้วยความที่แบบแฟนๆเราก็มาให้กำลังใจเราก็เลยแบบ โชว์เขาเรียกว่าโชว์ศักยภาพให้เขาได้เห็น แต่ว่าในวันคอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยเหมือนเรารู้ว่าเราต้องเพิ่มอะไรบ้างอย่างเช่นการเต้นเอ่อไปเรียนกายกรรมเพิ่มเรียนร้องเพลงเพิ่มเรียนหลายๆอย่างให้คอนเสิร์ตมันออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขออภัยที่วันนี้คือแบบเสียงไม่ได้จริงๆแต่ว่าวันคอนเสิร์ตคือจะพยายามให้เต็มที่ค่ะ
เรียกว่าเราก็ซีเรียสเรื่องนี้มากเลยเหมือนกันถูกไหม
เออ
กดดันมากๆ เพราะว่าเหมือนพอเรารู้ว่าเราเริ่มมีแบบจะมีคอนเสิร์ตเนี่ย เรารู้แล้วว่าต้องมีฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับฝั่งที่เห็นด้วยอะไรเงี้ย
ด้วยนะ
ซึ่งแรกๆเนี่ยโฟกัสฝั่งที่ไม่เห็นด้วยรู้สึกว่าเออหรือเราไม่ทำดีอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่า มีฝั่งที่เขารักเราเขาพร้อม support เราเขาบอกว่าทำไปเลยความฝันเราครั้งหนึ่งเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ซึ่งเราก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยเราก็พัฒนาตัวเองตลอดนะ คือสามารถย้อนไปดูคลิปได้เลยว่าเมื่อก่อนเราร้องยังไงกับทุกวันนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยพอถึงคอนเสิร์ตมันก็คงจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
การพัฒนาของเราบอกบอกเป็นรายละเอียดได้ไหมว่าวันหนึ่งมันต้องซ้อมหนักขนาดไหนกี่ชั่วโมงหรือว่ายังไง
ถ้าเรียนร้องเพลงหนูจะพยายามอัดให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเป็นสิ่งที่หลักๆของของคอนเสิร์ตเลยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตารางงานมันเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะพยายามแบ่งอย่างเช่นว่าถ้ามีงานเช้าช่วงเย็นหนูก็จะไปเรียนร้องเพลงให้แบบสักสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยพยายามให้ได้มากที่สุด แล้วก็เรื่องเรียนเต้นก็คือจะมีการแบบอยู่กับคุณครูตลอดก็จะมีการแบบว่าคอยบีบอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิงฟ้าในฐานะมีประสบการณ์มาก่อนให้คำแนะนำอะไรน้องเขาบ้างครับ
เขย่งจนไม่ทัน
<laughs> ก็สุดพันทีพลาด
มันไม่ได้ใส่ส้นสูงมา
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็คิดว่ามันถ้าคนเรามันมีความพยายามหนูเชื่อว่าแฟนคลับที่มาดูเขาคงไม่ได้คาดหวังที่จะได้ได้ยินเสียงที่เพราะมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่ามาด้วยความที่รักแล้วก็ support น้องเขาจริง ๆอะไรเงี้ย แต่เราก็เชื่อว่าไม่ว่าน้องเขาทำผลงานด้านไหนก็คงทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว เพราะเราก็แบบว่าเห็นตั้งแต่ช่วงที่เขาแบบยังร้องเพลงไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นจนตอนทุกวันนี้ก็เริ่มแบบว่ามีการพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ก็รู้สึกว่าเออน้องเขาก็เก่งอะไรก็คิดว่าเอาอยู่
เรามี เรามีส่วนส่วนช่วยในการแบบเออสอนในการร้องเพลงหรือบอกทริคอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าสอนจริง ๆ จังๆอะอาจจะไม่ได้ไม่ได้เท่าคุณครูที่เขาเรียนอยู่ด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์มากกว่าที่เราแบบร้องด้วยกันมาช่วงแรก ๆ ก็ร้องด้วยกันบ่อยมากๆอะไรเงี้ย
แต่ในคอนเสิร์ตเราจะเห็นด้วยกันด้วยไหม
มีจะเป็นไปแขกไหมคะ
เป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นแขกรับเชิญไหมเป็น guest ไหม
มีอยู่แล้วระดับนี้
เอ้ย
กำลังจะบอกว่า
จะเซอร์ไพรส์อะไรก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีเนี่ย
บอกเลยเหรอ
อาจจะแบบติดงานมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเอาฉัน จริงเลย
ต้องมาแล้ววันสำคัญของน้องไม่มาเลยยังไงเออต้องมา
ต้องมา เออ คอนเสิร์ตนี้มีกี่เพลงฮะชาลอต
ที่ list ไว้ตอนนี้มีถ้าร้องคนเดียวเนี่ยประมาณ สิบแปด ค่ะ แต่ก็จะมีเหมือนที่บอกว่ามีเพื่อนๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบเหมือนให้เราได้ได้พักขั้นด้วย ก็จะมีประมาณเกือบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แบบยี่สิบสี่เพลง แต่อาจจะแบบลดเพิ่มก็แล้วแต่อาจจะอาจจะลดลงก็ได้ค่ะก็ต้องรอ
เยอะนะ
บอสบอสจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงไหวเนอะ
ดู เนี่ยเหงื่อตกแล้วค่ะเนี่ยเปิดเปิดฮอไปแล้วนี่เหงื่อตกแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูค่ะ รอ confirm อีกทีนึง
อ่า
ให้ฝากแล้วกัน
หกโมงหกโมงนี้จำหน่ายบัตรใช่ไหมคะฝากเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
เซอร์ไพรส์เหมือนกันหกโมงจำหน่ายบัตรก็ฝากอ๋อไม่รู้จะถึงไหมแต่ว่าฝากด้วยนะคะคอนเสิร์ตเดี่ยวนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะจำหน่ายบัตรวันที่วันนี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเอ็ด
เออยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดกุมภาค่ะ ยี่สิบเอ็ด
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 วันนี้วันนี้
วันนี้วันนี้ยี่สิบเอ็ด
เรารีบอ่ะ
วันนี้เออ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันค่ะ
อ่าล่าสุดอิงฟ้าเป็นไงบ้างวันเกิดที่ผ่านมาแฟนๆเซอร์ไพรส์
อ๋อ
เก๋
วันเกิด
ก็สนุกค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเกินความคาดหมาย แล้วยิ่งเห็นว่าตอนจบงานแล้วเรามาเช็คดูในแบบโซเชียลต่างๆ ก็เห็นว่าคนแชร์แล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออ ครั้งหนึ่งแบบว่าในช่วงวัยแบบ ยี่สิบแปด ของเราอ่ะ เราได้แบบ ก่อนหน้านี้คือไม่ได้จัดวันเกิดเรารู้สึกว่าคนเยอะขนาดนี้ปกติก็แค่พาที่บ้านไปทานข้าวทำบุญอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้คือเหมือนเรารวมครอบครัวใหญ่ มีทั้งแบบแฟนคลับในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงการแสดงที่เราดูมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยู่ๆก็ได้มาเป็นแบบพระเอกลิเกก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบสนุกดีค่ะ
มันถือเป็นวันเกิดปีแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยไหมคะ
ที่สุดค่ะใช่
เห็นว่าของขวัญก็ทะลุสิบล้านเลย
โอ้ยไม่
ถึงไหม
จริงเหรอจริงปะ
ถึง
เก้าล้าน
เก้าล้าน
บอกก่อนเร็ว บอกก่อนเร็วคนจ้องแล้วเนี่ย
เฉียดเฉียดเฉียดสิบล้านเฉียดสิบล้าน
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงค่ะไม่ถึง
แต่ก็มีของที่เราถูกใจ
ก็มีคือจริงๆหนูก็ ถูกใจหมดอะเวลายิ่งเห็นของขวัญที่เขาทำแบบจากมือหรืออะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงแบบความใส่ใจละเอียดอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบน่ารักดี
ได้ขึ้นบิลบอร์ดด้วยหลายแห่งเหมือนกันเป็นไงบ้างคะ
โปรเจกต์เต็มไปหมด
ก็ดีใจนะก็ยอมรับว่าแบบตื่นมาแล้วก็มาเช็คว่าแบบร้องไห้ไปหลายรอบเหมือนกันแบบดีใจ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่แบบ ทั้ง inter fan ที่เขาแบบรักทั้งที่บางคนยังไม่เคยเห็นหน้าเราเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสไปแกะโปรเจกต์บ้างไหมฮะไปดูที่
มีมีค่ะก็เดี๋ยวจะมีเดือนพฤษภาคมที่เราจะไปทัวร์อเมริกากันค่ะคอนเสิร์ตที่อเมริกา
แต่ชาลอตนี่คืออวยพรพี่สาวคนนี้ยังไงบ้างไหมฮะ
อุ้ยหนูอวยพรน่ารักมากเลยค่ะ แต่เขาไม่รู้เขาไม่ดูค่ะ
ยังไงล่ะ
หนูนะหนูพูดเลยว่าหนูลงตอนเที่ยงคืน เสียง หนูลงตอนเที่ยงคืนอวยพรเขาแล้วเขาก็ไม่เห็นแล้วก็ลงในทวิตเตอร์ตอนเที่ยงคืน ยี่สิบแปดตรงกับวันเกิดเขาก็ไม่เห็นหนูก็เลยแบบไม่ไม่ไม่พูดแล้วให้ไปดูเอาเองให้หาเอาเอง
อันนี้คือน้อยใจ
น้อยใจสิเราอุตส่าห์แบบ
ไม่ไม่เราบอกว่าข้อความอ่ะมันมันเยอะมากๆใน direct อะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะมีทั้งแบบเพื่อนๆพี่ๆในวงการแล้วก็แฟนคลับมันแบบค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็อยากให้แบบ happy birthday ต่อหน้ามากกว่า
เออที่อ่ะให้โอกาส
ให้เรื่องเดี๋ยวนี้รอบ หนึ่ง
ไม่ได้นะ
เลยเลยเลยไปเยอะแล้ว
ได้เลยได้ ไม่แต่ก็ได้อยู่อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันก็ก็รู้อยู่แล้วค่ะ
ก็วันเกิดก็มาเล่นเป็นนางเอก
เออเออใช่ใช่ใช่
มีมีของขวัญพิเศษให้ไหมคะ
หนูให้เป็นรองเท้าค่ะ ด้วยความที่ว่าวันเกิดหนูพี่เขาให้รองเท้ามาบอกว่าอยากให้เดินไปเออไปคู่กัน
เดินไปด้วยกัน
หนูก็เลยให้เออคนละสีแต่ว่าแบบเดียวกันแล้วบอกว่าเอออยากให้เดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดี
แล้วล่าสุดมาก็แบบว่าสร้างความจิ้นไปอีกเพราะเราหลุดพูดว่าที่รักกลางไลฟ์
อ๋อ คืออย่างนี้คือมีแฟนคลับอะมาเขาเขาตั้งครรภ์ไม่รู้วันนี้มาหรือเปล่านะก็คือเขาอยากให้ช่วยตั้งชื่อลูกเขาให้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า เอ่อจะ mix ชื่อยังไงดี ก็เลยได้เป็นแบบชิงชิงออกมา ซึ่งเราตอนแรกเรายังไม่ได้รู้ความหมายค่ะ จนแบบมีแฟนคลับทวิตเตอร์บอกว่าแบบเออความหมายของชิงชิงแปลว่าที่รักนะอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเราก็เลยติดแซวกันมา
อันนี้ก็เป็นที่มาที่เราเอ่ยวันนั้น
แต่ปีนี้เราขอเราขอพรให้ให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมอิงฟ้า
ก็หลักๆก็ตัวเองค่ะ เพราะว่าปีนี้ไม่ขออะไรเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบมันก็เริ่มที่จะอิ่มตัวแล้วอะไรเงี้ยขอเรื่องของสุขภาพมากกว่า เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็คือแบบเรา
ไม่ได้พักเลย
เราป่วยแทบจะ วันเว้นวันเลยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบห่วงเรื่องสุขภาพ
พักผ่อนได้เต็มที่ไหมครับช่วงนี้หรือที่ผ่านๆมา พักผ่อน
เต็มที่ไหม
ไม่พัก
พี่ฟังเสียงหนูสิคะ
มีโอกาสได้พักบ้างยังเอาจริงๆอิงฟ้า
คือก็น่าจะยัง ยังยังยังเป็นช่วงที่เหมือนแบบเราก็ต้องต้องลุยงานก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆโปรเจกต์มันก็รอไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็เข้าใจลูกค้าที่แบบ เอ็นดูให้โอกาสงานเรามาอะไรเงี้ยก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุด
นอนน้อย นอนน้อยสุดกี่ชั่วโมงคะ
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
นี่ใช้งีบใช้งีบในรถเอา
ใช่ใช่
แต่เราก็ต้องเตรียมตัวป่ะเพราะจะมีโปรเจกต์ต่างประเทศไหมที่เป็นคอนเสิร์ตที่
เออคอนเสิร์ตต่างประเทศใช่ไหมอิงฟ้า
ที่อเมริกา
ก็คือจริงๆในหลังจากหลังจากวันนี้ไปคือโปรเจกต์จะแน่นหมดเลยค่ะจะมีทั้งแบบ ซีรีส์ภาพยนตร์มีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งแบบหลากหลายมากมายให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนรับรองว่าปีนี้เพราะว่าแบบว่าเรื่องผลงานนะเดือดมากๆเลยอยากให้รอติดตามเพราะว่ามันเป็นแบบ big project เยอะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ
มันดูเป็นงานใหม่ๆที่ส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะแบบไม่ไม่ได้เคยทำมาเลยถูกไหม
ใช่ ก็จะมีบางงานที่เราแบบว่าได้ร่วมกับศิลปินแบบว่า
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรของเขา
ใช่ใช่
โอเค
โอเค
โอเคจ้าขอบคุณนะคร
ค่ะ
อ่ะฝากติดตามผลงานของ
ับ
ฝากติดตามหน่อย
เรามา ทั้งทั้งคอนเสิร์ตทั้งซีรีส์ทิ้งท้ายอีกทีหนึ่ง
ทิ้งท้ายอีกที
คอนเสิร์ตก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยนะคะ คอนเสิร์ตของชาลอตนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ดเอ่อมีนาคมนะคะ แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่อง Show Me Love แค่อยากบอกรักของเราสองคนค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อ Grand Concert ยู เอส เอ นะคะ เราสองคนเหมือนกันไป สิบสี่ เมืองที่อเมริกา
ค่ะก็ฝาก Show Me Love ไปด้วยค่ะ ก็จะ on ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ทางช่องแกนทีวี Channel ยังไงก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มันจะได้ทั้งข้อคิดความสุขแล้วก็หลากหลายอารมณ์ไปกับพวกเรา ก็หวังว่ามันจะเป็นต้นปีที่เราสามารถที่จะผลิตผลงานที่จะส่งมอบรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับทุกคนได้ ก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
โอเค
เอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
๊ขอบคุณค่ะ
insert นิดนึงนะ
อยาก
วิ่งกันยิ่งกว่านักวิ่งอีก วิ่งยิ่งกว่าวิ่งมาราธอนที่ร้อยเอ็ดอีกค่ะ ขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ดอกไม้ สวยมาก
เหนื่อยมากอะมันก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันแหละตุ๊บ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 
อุ๊
หลบหน้า เอาหน้าหลบไป
ป้ายไฟ ดูป้ายไฟไปก่อน ได้ยินเสียงบอส
อย่าอย่าแรงนะ
ทุกคนแหวกทางหน่อยนะคะแหวกตรงกลางหน่อยนะ อิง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 ของบ้านของบ้าน ยินดีด้วยนะ อะไร อะไร
หิวข้าวเยอะ
หิวข้าวหิวอีกแล้ว
ห้ามกิน หลังกี่โมง
ทิปโป้มาอีกแล้ว
พี่วินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ฟ้าตัดเล็บหรือยังคะ
ฟ้าตัดเล็บหรือยัง
ไม่ได้ใช้เลย รักพี่ฟ้านะไว้จะใช้ก่อนค่อยตัด งานชิงชิงคือดังแล้วนะได้ไหมชื่อนี้สรุป
อย่ามีใจเย็น อยากให้ใช้ที่ฟัง จะไม่เหลือใครนะ ให้พี่เขาบวชเดี๋ยวพี่เขาจะไปดังนะ ความรู้แล้ว จากบ้าน พี่ฟ้า ฟ้าหล่อมากเลยลูกวันนี้ ชายหล่อมาก หล่อใครแม่หล่อมาก
อ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหน สัมภาษณ์อะไร สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ขอสัมภาษณ์เรื่องการดูแลนิดนึงนะคะ ค่ะก็
อยากจะไม่ใช่ความลับคนเต็ม
โอเคขอเคล็ดลับการดูแลร่างกายดูแลหุ่น
พี่ขอ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ พักผ่อนเยอะแล้วก็สำคัญคือดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยพยายามดื่มน้ำเยอะๆ
โอ้ยหนาว
ว่าช่วยแบบดีของร่างกาย ใช่แต่ว่าถ้าเรื่องออกกำลังกายช่วงนี้ไม่มี ด้วย activity ประจำวันของเราต้องออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะเราแบ่งเวลาในการพักผ่อนยังไงบ้างคะเวลาที่แบบว่างานเยอะมากๆนอนไม่พอ ช่วงไหนงีบได้บ้าง
คุณแม่พักผ่อนบ้างเนาะ ปวดหลัง
ก็ยังแข็งแรง
แม่น้องชิง
ในช่วงนี้นะคะแต่คิดว่าหลังจากที่
ไม่ใช่บางที
โปรเจกต์หลายๆอย่างไปก็คงจะแบบพาตัวเองไปพักผ่อน
ยืนเยอะปวดขาปวดคนท้อง
ถ้าอยากไปจังหวัดไหน
หน่วงหน่วง
อยากไปเหนือเหนือ
อ่าประกาศออกไปเลยเอาตอนนี้ อ่าไหนใคร F เดี๋ยวโกยยศคุณทิฟฟานี่ห้าพัน
อยากไปน่าน ตั้งแคมป์อะไร
กลุ่มปิดรอก่อนขอไปคุณ ฝากคุณบัญชีด้วยเลยนะครับเอาเมียคุณเบนนี่หนึ่งพัน มาเร็วมาเร็วห้าพันพิมพ์มาบัตร วี ไอ พี มีแค่สามร้อยใบเท่านั้นนะครับ
ก็ กินอาหารให้ครบห้าหมู่
คุณสิริยาห้าพันเท่ากับสาม เอามาเร็ว
หนึ่งพันก็ได้นะครับหนึ่งพันบัตรหนึ่งพันถูกสุดไม่ได้ไกลเลยนะครับมีหนึ่งพันใบ
เอ่อ ก็จะพยายามแบบกินอาหารให้ที่มันมีแบบโปรตีนมีประโยชน์บ้างอะไรเงี้ยด้วยการที่เหมือนแบบเราทำงานตลอดทั้งวันบางทีอยากจะชอบกินอะไรที่มันแบบรสจัดบ้างให้มันแบบ
เยอะสุด เพราะต้องการให้คนเข้าถึงเพราะฉะนั้นหนึ่งพันด่วนเลยนะครับและนี่สิบบาทคืออะไร
อ้าวคุณอรพร
สดชื่นอะไรเงี้ย หลังๆก็ต้องเบาลงไปบ้างเพราะเริ่ม
ระวังตัวยศไม่ถูกเลยครับ
แบบ
อ่า
หนึ่ง หนึ่งโอ้โห
คุณสิริยาห้าพันเท่ากับสาม นะครับคุณเมย์ห้าพันเท่ากับสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวชาลอตมาจะได้ว้าวว้าว
อ่าโอ้โห ว้าวว้าวเลยพิมพ์มาดูลงคุณยาดาห้าพันเท่ากับสองกลุ่มปิดรอก่อน
ก็ช่วงแรกๆก็ปล่อยผ่านอะไรเงี้ยหลังๆก็รวบรวมแล้วก็ไปสอนอทีเดียว
เราไม่คุยเรื่องกลุ่มปิดนะครับ ด่วนเลยนะครับ สามพัน สองพัน และ หนึ่งพัน ไม่ไกลนะครับบัตร ห้าพัน สิทธิพิเศษคืออะไรมีของที่ระลึก
ครับผม
มันมีเยอะมากเลยอะปีนี้บอกไม่ถูกไม่รู้จะบอกอะไรก่อนดีนะคะก็เดี๋ยวมีทั้ง
นะครับมีแอนกรีส่วนตัว นะครับหรูๆลาลามาเห่า นะครับเฉพาะราคา ห้าพันมีจับฉลากชิงโชค
ภาพยนตร์ นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ
นะครับว่ากันไปแล้วแต่ชาลอตจะออกแบบว่าอยาก
เอ่อซีรีส์นะคะ รายการทีวีที่เป็น
ชิงโชคอะไร
ครับผมตอนนี้คุณจริยา
ทาง พิธีกรอะไรเงี้ยค่ะแล้วมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่กำลังจะตามมา
หนึ่งพันเท่ากับห้า คุณฟาริสาห้าพันเท่ากับหนึ่งคุณเกวดีห้าพันเท่ากับสอง
จริงๆก็สามารถติดตามฟ้าแล้วก็น้องๆได้ผ่านช่องทาง
ไม่ต้องถามแล้วครับบัตรทั้งหมดมีไม่กี่ที่นั่งครับด่วนครับคุณน้ำฝนจะทำทำไม
Miss Grand Thailand ได้เลยค่ะก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียฟ้าแต่ละช่อง
คุณนิรดาห้าพันเท่ากับสองและบัญชีปักหมุดอยู่นะจ๊ะ
คุณจิราพรเกิดอะไรขึ้นกับคุณ พี หนึ่งศูนย์จุดศูนย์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 คืออะไรไม่มี
อีกอย่าง เอาเร็วเร็วเร็วคุณอนุตยาห้าพันนะครับคุณวิมลสิริสามพันเท่ากับหนึ่งขอบคุณความรักสามพันคุณลีพัน
แป๊บนึงนะทุกคน
อ่านี่แอดมินบอกแล้วบัตรมีราคาห้าพัน สามพัน สองพัน หนึ่งพันนะครับ
ด้อมนะครับด้อมช่วย ชาลอตด้วยนะครับด้อมซื้อ
พี่ฟ้าไปแล้ว
หนึ่งพัน ไปเลยห้าสิบใบไปแจกกัน
เย้
ยังยังยังแค่นำเสนอเขาตีน
เอาคุณพลอยห้าพันเท่ากับสามคุณสังคมห้าพันคุณสุภัตราห้าพัน